ตามกระแสหมอลำ กดติดตามนำแหน่เด้อ สวัสดีค่ะ แฟนคลับ แฟนข่าวหมอลำ ลูกทุ่ง เบิร์ดสุผู้สุคนค่ะ มื้อนี้แอดก็จะเอาข่าวสารของวงการลูกทุ่งหมอลำเนาะมาฝากแฟนคลับ เอฟ ซี ที่กำลังติดตามรับชมในช่องหมอลำมันม่วนเนาะสำหรับมื้อนี้แอดก็จะเอาข่าวของนักร้องสาวอ่าอย่างน้องแอ้มชลธิชาเนาะที่เป็นนักร้องที่เป็นเยาวชนที่อายุยังบ่ถึง ยี่สิบ ปีเนาะพี่น้องก็ถือว่าสุดยอดแล้วก็มาแรงมากในช่วงนี้บ่ว่าจะร้องเพลงใดไปใส่สไตล์ความเป็นตัวเองเข้าไปเนาะพี่น้องบ่ว่าจะเป็นน้ำเสียงอันทรงพลังแล้วก็บวกกับลูกคอแล้วก็แหบนิดๆของน้องแอ้มชลธิชาเนาะก็เป็นที่ถูกอกถูกใจของแฟนคลับ เอฟ ซี หลากหลายกลุ่มไม่ว่าจะเป็นอ่ะกลุ่มผู้ที่เสพเพลงลูกทุ่งหรือว่ากลุ่มผู้ใช้แรงงานเพิ่นกะ มักเนาะพี่น้องมักในน้ำเสียงของแอ้มชลธิชา ล่าสุดเนาะวันที่ สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมาน้องแอ้มชลธิชาก็ได้ปล่อยเพลงเนาะพี่น้องจากทางค่ายใหม่ป้ายแดงเนาะที่ได้สังกัดนั่นก็คือค่ายแกรมมี่โกลด์ได้ปล่อยเพลง cover ของน้องแอ้มชลธิชาเพลงผาแดงของน้องเนาะพี่น้องล่าสุดผ่านไปหนึ่งวันยอดวิวตอนนี้ เก้าแสน กว่าๆแล้วกำลังทะยานเข้าสู่หนึ่งล้านวิวกะขอแสดงความยินดีล่วงหน้าเนาะพี่น้องสำหรับเพลงของน้องแอ้มชลธิชาเพลงผาแดงของน้องที่ครูสลาคุณวุฒิได้ควบคุมการร้องการเข้าห้องอัดด้วยตัวของท่านเองเนาะพี่น้องเพื่อไปเป็นแนวทางให้กับสำหรับน้องแอมไม่ว่าจะเป็นการออกเสียงการเปล่งเสียงร้องต่างๆเนาะครูสลาก็ได้เข้ามาควบคุมด้วยตัวเองเลยก็ถือว่าสุดยอดมากๆส่วนอีกหนึ่งเพลงเพลงขอพรท้าวเวสสุวรรณวัดไร่ขิงเนาะพี่น้องตอนนี้ก็ยอดวิวผ่านไปสิบหมื่นเนาะหนึ่งล้านสองแสนวิวจากค่ายเพลงเดิมเนาะซองเดอร์เนาะพี่น้องคะก่อนที่จะย้ายมาสังกัดแกรมมี่โกลด์แล้วก็อีกเพลงหนึ่งเนาะพี่น้องสำหรับอ่าน้องแอมชลธิชากับเพลงคำสัญญาที่ชานุมานล่าสุดเนาะผ่านไปสองเดือนยอดวิวตอนนี้ก็เก้าล้านเจ็ดแสนกว่าวิวเช่นเดียวกันค่ะพี่น้องอันนี้ก็จะทะยานขึ้นสู่สิบล้านวิว ก็ถือว่าเป็นศิลปินที่มาจากกลุ่มเยาวชนที่มีคุณภาพเนาะพี่น้องเป็นที่รู้จักกับแฟนคลับแล้วก็ เอฟ ซี เยอะแยะหลากหลายกลุ่มเพราะว่าน้องกะ ได้เข้าไปประกวดในรายการดวลเพลงชิงทุนเป็นแชมป์ถึง ยี่สิบเอ็ด สมัยคุณภาพเกินอายุเนาะพี่น้องแล้วก็เวลาไปออกคอนเสิร์ตตามต่างจังหวัดหรือว่าตามงานต่างๆเนาะก็มีแฟนคลับมารอต้อนรับให้กำลังใจอย่างเนืองแน่นอย่างงานที่จังหวัดนครพนมที่ผ่านมา คนมาต้อนรับน้องแอ้มกว่า ห้าพัน หกพัน คน อันนี้ก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ในวงการเพลงลูกทุ่งที่เจอได้ไม่บ่อยเนาะพี่น้องสำหรับกลุ่มศิลปินเยาวชนที่อายุน้อย แล้วก็ยังไม่เป็นที่รู้จักมากนัก แต่ว่าด้วยน้ำเสียงอันเป็นเอกลักษณ์ก็ทำให้แฟนคลับและ เอฟ ซี ติดตามเธออย่างรวดเร็ว มียูทูบเบอร์หลากหลายช่องเนาะพี่น้อง รวมไปถึงช่องหมอลำมันม่วนด้วยที่ได้เกาะติดกระแสของน้องแอ้มชลธิชา เพราะว่าแฟนคลับ เอฟ ซี ก็ให้การ support ให้การสนใจน้องแอ้มชลธิชาเป็นอย่างมากเนาะพี่น้องทำให้ ทุกแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube Facebook ก็จะมีแต่ข่าวของน้องแอ้มชลธิชาเต็มไปหมดเนาะช่วงนี้พี่น้องคะจึงได้กับฝากติดตามเนาะน้องแอ้มชลธิชา สาวน้อยมหัศจรรย์จากเมืองอำนาจเจริญ ที่เป็นศิลปินเต็มตัวและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเนาะสำหรับท่านใดที่อยากให้กำลังใจ อยากคอมเมนต์ก็สามารถคอมเมนต์ให้กำลังใจใต้คอมเมนต์ช่องของหมอลำมันม่วนได้เลยเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นการส่งพลังบวกแล้วก็มอบสิ่งดีๆให้กันเนาะสำหรับคลิปนี้กะเอาไว้ส่ำนี้และพบกันในคลิปต่อไปค่ะ